Close to fourteen hundred feet and a deadweight tonnage of more than half a million tons. But the life of remember that next time you try to parallel park or make a three were being discontinued in nineteen eighty-six, and both she and her sister ship, the London, were sadly scrapped for parts in two thousand three. But I suppose the Globe Tokyo lives on through the ships that bear her parts. Number fourteen, Sunrise. The Sunrise is a powerful heavy lift ship built in China in twenty twelve and now sails waving the Marshall Islands flag behind her. Sunrise was made to haul around some of the biggest equipment in the oceans like no one else can. She typically has done jobs for construction companies, oil company in nineteen seventy-six.
มานะคะพี่น้องซีประเทศต่างประเทศทานข้าวกันนะครับพี่น้อง ได้ยินเสียงโทรศัพท์นะพี่น้องเปิดโทรศัพท์เครื่องนู้นโฆษณา <laughs> มันแทรกเข้ามาด้วยนะครับพี่น้อง อันนี้กับข้าวก็มีเนี่ยพี่น้อง ซื้อเข้ามานะครับพี่น้องนี่อมหอยนะพี่น้องอมหอยจุบนะนี่ ซื้อเข้ามาพี่น้องอมหอยจุบอีกแล้วผักพี่น้อง ไม่มีน้ำพริกหรอกแต่ว่าเอามาทานแก้เลี่ยนนะพี่น้องเรามีไก่ย่างนะพี่น้อง แล้วก็มีเนี่ย ไข่ปลานิลคั่วพี่น้องซื้อเข้ามา เขามีผักเราเอา ต้นผักชีมาใส่ดูสวยงามพี่น้องแล้วก็ไข่ต้ม แบบอบเอานะพี่น้องนั่นเตกมีไข่เตกด้วยครับพี่น้องที่เหลือเดี๋ยวน้องก็ห่อไปนะครับพี่น้องแบ่งกันแต่ว่าเอามาโชว์ให้พี่น้องทานก่อนนะทานคนเดียวไม่หมดหรอกพี่น้อง มันเยอะ ผลไม้เนี่ยพี่น้องว่าทานข้าวเสร็จก็ตบท้ายด้วยกล้วยหอมกล้วย น้ำว้านะพี่น้อง นะมาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทานข้าวกันนะพี่น้องเด้อพี่น้องคนใดที่ว่ามาแล้วตอบช้าขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องฝากพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ยังไม่ฝดไม่พ้นกดเหมือนเดิมพี่น้อง
Transport ship in the world was christened with the name C S C L Globe. It was ordered by the China
ถ้าทานไม่สุภาพโทษอภัยนะพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้อง
This Globe was the first
ทานข้าวกันพี่น้อง
capacity of nineteen thousand twenty-foot containers or
นี่ก็ใส่ใบยะนางนะพี่น้องอมหอยเนี่ย แต่ว่าน้ำมันจะไม่กินนะพี่น้องเผื่อเขาใส่ปลาร้านะ
come after.
มีเรื่องเดียววุ่นวายกับทานปลาร้าไม่ได้เลยแหละ <laughs> ชีวิต นี่พี่น้อง อันนี้เขามาตัดก้นมันดูดไม่ได้หรอกจุ๊บไม่ได้พี่น้อง เราต้องเอาไม้จิ้มฟันนี่ไอ้มาโหพี่น้องนี่ อ้วนปึกลึกเลย อืมหาถุงขยะกันอยู่เนาะถุงขยะคอย ขยะใส่เปลือกหอยกันนะพี่น้องอืม เดี๋ยวชิมก่อนนะคะพี่น้องมันเป็นอย่างไร อืม อืมเช้าทานข้าวอร่อยพี่น้องทานไปงั้นเนี่ยอืม อืม อันนี้ผักแกเลี่ยน เนี่ยอันนี้เคยทานแล้ว ไข่ปลา ไข่ปลาคั่วนี่อร่อยนะพี่น้องไข่ปลานิล ต้องใช้มือนะคะพี่น้อง อืม ผักชีเรา ใส่เองนะคะพี่น้อง มาจิ้มฟัน ชิมดู อืม แซ่บ
At a time. So even as we speak, there's a good chance she's carrying your Amazon delivery on board just in time for that
อืมมีดไปไหนนะ มีด มะเขือพี่น้อง
shipping.
คนผักมาจากตู้เย็นจะเน่าแลไม่เน่าแล
Long and has a beam length of one hundred ninety-one feet across.
อืม มะเขือนี่ก็เรียกมะเขือเปราะนะพี่น้องเนาะ
There now. The M S C Diana was built
ให้พี่น้องดูโอ้มันแก่แล้วพี่น้องเอ้ย
sixteen, so
เอาเม็ดมันออกก่อน
one with her whole life of shipping ahead of her. It was built by the Samsung Shipbuilding and Heavy
ไม่กินเม็ดมันนะพี่น้อง
When she's plowing through the seven seas,
เดี๋ยวเป็นใส่ติงเอาออกก่อน
deadweight of over two hundred thousand tons.
ยินเสียงโทรศัพท์ด้วยพี่น้องอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เปิดเครื่องของน้องอนุนมันโฆษณา
M S Vale, Brazil. It may sound a bit drab, but iron ore really makes the world go round.
นี่
And if transporting the stuff across the world's oceans is one of the most important industries,
เนี่ยพี่น้อง ทานไข่ปลาแหละจะไม่เลี่ยน แต่ไข่ปลาคั่วอร่อยนะ
The M S Vale Brazil is designed to ship iron ore from Brazil to the European and Asian ports in bulk amounts.
อืม จับจับ
Launched in December of twenty ten, and this is the first of seven four hundred thousand ton ore carriers ordered by the Brazilian mining company Vale by a South Korean engineering and shipbuilding company. And they're all the largest bulk carriers ever built.
เหรอ ผักบุ้งเราเด็ดยอดมันออกนะ ผักก็ทานกับไข่ปลาได้นะพี่น้อง
Is among the longest ships currently in
อืม มันก็ไม่เลี่ยน
She's got a gross tonnage of one hundred.
คนชอบทานผักเนาะทานอะไรก็ได้นะพี่น้องเนาะ
That's a lot of iron ore. But how wide
ผักอะไรก็ทานได้
Well, her beam length is a nice two hundred thirteen feet across. She made her first voyage in May of twenty twelve and is still hauling the elements around the South African Cape route.
เอาไข่แตกมาทานดีกว่าพี่น้องอืม
But she's not just one of the longest ships out there, she's also the second largest ship currently in service in terms of deadweight tonnage.
อืม โอ้ร้อนนี่พี่น้องไม่ใช่น้ำเย็นเลย
Number nine.
อืมมันแตกแล้ว
Hong Kong. The O O C L Hong Kong was launched
แกะก่อนแกะก่อน
seventeen. Since that time, it's one of the largest container ships in existence.
อืมน้องเห็นไหมเนี่ย
Built by the Orient Overseas
มันแตกแล้วพี่น้อง
and Samsung Industries, O O C L Hong Kong is considered by many
โอ้หอนมือ อืม
a marvel of engineering. She's got a serious
ไทยเดี๋ยวพี่น้องใช้มือ ล้างสะอาดแล้วค่ะ อือหือ นี่ไข่ขาว
twenty-foot equivalent units of cargo and is over thirteen hundred feet long, one hundred ninety-two feet wide, and has a depth of about one hundred seven feet. This ship is absolutely massive. She's currently serving the trade line from East Asia to Northern Europe under the flag of Hong Kong and is one of the most important shipping vessels sailing along one of the most important trade routes in the world. She's pretty tough to miss out there. She's on the
หอยพี่น้องหอย
not only because of her sheer size, but because of
อืม แม่น้ำดำมันเป็น
The O O C
น้ำดำเนี่ยมันเป็นเอ่อน้ำพญานางนะพี่น้อง
is carrying so many twenty-foot cargo containers with so many different colors. It's like she's putting on a show without even trying.
นี่ อืม
It's been said that the Orient Overseas Container Line commissioned her specifically for the
พี่น้องดู อืม อืมตัวหอย
One Road Initiative out of China, the signing of a Hong Kong A S E A Free Trade Agreement.
มาใส่ผักด้วยพี่น้องอืม
Trading that
ทานกับผักกับไข่ด้วยกันเนี่ย
couldn't handle. Number eight, M O L Triumph. The M O L Triumph, which was built in
อืม นาข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะ
Samsung Heavy Industries in Goji, South Korea, Serves also the O S K Lines,
เจออะไร
Shipping Company, and is one of the first vessels in the world to be able to handle
<coughs> แกะใส่จานพี่น้อง
T E U. She is quite literally a big deal, and no one can really imagine how long it takes to load and unload all of her cargo.
อืม
But it really is an all-day
ตัวน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย
She's totally worth the trouble, too.
หอยตัวเล็ก
When she's fully loaded, the M O L Triumph is able to provide a maximum output of eighty-two thousand kilowatts with her M A N B and W G ninety-five M E engine. That's enough power to let her cut through the water at a surface speed of twenty-two knots and a maximum recorded speed of twenty-four knots. She's so big that she's fast even when she's got twenty thousand T E U worth of cargo. This ship was also built with some highly advanced energy-saving technology, like her low-friction underwater paint, high-efficiency rudder, and the propeller that reduces the water's resistance, which helps up the ante on
ผัก อันนี้ผักแผ่วนะพี่น้อง
efficiency.
ดูตู้เย็นเลยค้นๆมา อืม
Number seven, the Blue Marlin.
อืม
All right, we've seen some ships that carry cargo, but
ทานได้หมดพี่น้อง
cargo ship that carries other cargo ships. Is such a thing even possible?
ไข่ปลาไข่ปลาดูลูกโดดสิเนี่ยโอ้โหพี่น้องดูลูกโดดดิ
It's one of the largest of her kind in the world.
ปลาคั่วแซ่บนะพี่น้องอร่อยมากเลย
Boskalis. The Blue Marlin is an absolute beast, with a cargo capacity of seventy-five thousand tons that has transported things like cargo ships, oil rigs, and even aircraft carriers. One of her more famous pieces of precious cargo is the U S S Cole, a destroyer ship that was attacked in Yemen in the year two thousand. And after that job, she was given a big upgrade in two thousand three.
อากาศร้อนร้อนนะพี่น้องฝนไม่ตกกรุงเทพนี่ร้อนจริงโอ้โหร้อนจนเวียนหัวเลยพี่น้อง
Propulsors for extra mobility. In the strange world of heavy lift vessels, the Blue Marlin is practically a celebrity. She's even been featured on television twice after moving an oil platform and another gas refinery from Spain to Norway in just eleven days. The Blue Marlin is physically just as big
ไข่ปลาไข่ปลา
measuring in at seven hundred twelve feet long, one hundred thirty-eight feet wide, and with a deck area of nearly one hundred twenty-one thousand square feet.
มาละ
Her deck alone is the size of two soccer pitches. But unlike some of the
อืมทานได้พี่น้องคนทานผักเป็นอ่ะเนาะอืม
accommodate up to fifty-five crew members at a time. And she's strong too. Her engines crank out an impressive
ขมอยู่หน่อย
thousand horsepower. The Blue Marlin has ship enthusiasts around the world feeling anything but blue. Number six, M S C Blue Sun. The M S C Blue Sun has the honor of being the fourth largest container ship in the world as of twenty twenty-two. This cargo ship was built by Samsung Heavy Industries and is registered in Panama and currently operates under the Mediterranean Shipping Company and is one of the first vessels in history to be able to transport twenty-four container rows side by side. That fact may sound a little boring, but
ๆเสียงโต๊ะปุ๊บอะไรขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เลื่อนโต๊ะ
precious two-way shipping from Samsung. The M S C Blue Sun plays an important role in the shipping world, and it may be safe to say that
กันหลายคนนี่แหละ
she is absolutely massive, with over two hundred feet, which Is one of the widest out there on the ocean, and she's over thirteen hundred feet long, too.
หอยกินทั้งไข่ทั้งนั้นมันกินทั้งขี้มันขมนะพี่น้องเนาะ
Use at a time. Because she has such a
ขมนะพี่น้อง
capacity, that means she can do
อืม
multiple smaller cargo ships.
ตัวใหญ่พี่น้องเนี่ยตัวใหญ่
Around the world while leaving behind a much smaller carbon footprint, keeping all those containers safe and sound
จะแกะให้พี่น้องดูนะ
Most importance, which is why the
ว่ามันอ้วนไหม
Tower firefighting system.
อืมโอ้ยผอมพี่น้อง
Number five, Pierre Guillaume. There are
เขาคงมาขังไรนะพี่น้องเนาะ
There are super tankers, which is exactly what the next entry on this
เขาคงมาขังไรหลายวันแล้วนี่ว่านะ
As the Pierre Guillaume
ไม่อร่อยพี่น้อง
in the year nineteen seventy-seven and falls under
อืม ดูสิตัวน้อยเดียวนี่
named after a former French minister of the
ให้สมใจอยากเลยพี่น้อง
Pierre Guillaume is absolutely huge.
มันบ่แซ่บพี่น้อง
fifteen hundred feet and a deadweight
โอ้อันนี้ตัวใหญ่พี่น้องนี่นี่ไข่ด้วย
But the life of this oil tanker is an interesting one because it only
มันมีไข่ด้วยนี่
six years, which is a considerably short amount of time for an oil tanker. By the time it was completed, the use of crude oil was in a general state of decline, and the vessel was literally too big to operate in many ports. Because she couldn't fit through the major sea passages like the Suez or Panama Canals, there were only so many places she could actually go. But in nineteen eighty-three, the vessel was sold to the Hyundai Corporation and had her name changed to the Ulsan Master. Just one short year after the change in ownership, she was scrapped. And so while the Pierre Guillaume may not be sailing anymore, parts and legacy are still floating around all over the world.
ข้าวไรเบอรี่
Prairie Owl. The Prairie Owl oil tanker was built in the year nineteen seventy-seven in the Chantiers de l'Atlantique shipyard in France, which is the same shipyard as the last entry on this list.
ผักบุ้ง
So it's safe to say that anything coming out of there is going to go down in history. The Prairie Owl comes in at over thirteen hundred feet in length and
โทรศัพท์เครื่องนู้นเสียงดัง อ่ะฮะโฆษณา
fifty-five thousand tons. She was a U L C C O ultra-large crude carrier and was powered by four big-time Stralobon steam turbine engines that generated sixty-five thousand horsepower and ran twenty-four hours a day. Prairie Owl had three sister ships, but she saw the longest service life from nineteen seventy-seven to two thousand
ตกลงลงเองไฟพี่น้อง
thirty years.
น้องยินเสียงพัดลมหรือเปล่าไม่รู้มันร้อนพี่น้อง
Call themselves a member of their crew saw much of the world during that time.
พัดลมจ่อข้างหลังอะร้อน
Tail end of her service life, the Prairie Owl was sold more than once with multiple name changes, ending her career as the Sea Giant. In two thousand three, she finally went out of service and was scrapped in Pakistan. Number three, Hawk Heavy Lift. The Hawk Heavy Lift goes back a bit, having been built in Croatia in nineteen eighty-nine for the Norwegian fleet.
เช้าอยู่ทานข้าวไม่อร่อยนะพี่น้องทานไม่งั้นเนี่ยไก่ขายไม่ออก ไก่ไว้ทานตอนบ่ายนะพี่น้อง
Shore facilities, sometimes even the entire facility
ไก่ไว้ก่อน
themselves.
อืม
Just how big is it? Well, the Hawk Heavy Lift is a whopping seven hundred forty feet long, with one hundred fifty
ไข่ปลาไข่ปลาดูนะพี่น้องดูไก่นี่
sixty-four thousand tons.
อืม
She's the perfect heavy lift vessel to haul around things like entire drilling, Platforms and wind turbines. She really is carrying some of the largest cargo in the world, and it kinda looks like one tilt to the left and it's all falling to the bottom of the ocean. But thanks to her incredibly high capacity ballast system, that doesn't happen. And some great engines that kick out over eighteen thousand horsepower, she's traveling through the seas with a heavy load at a speed of fourteen knots. This is one hull that's not to be messed with. Number two, the Ever Ace. The Ever Ace isn't just one of the coolest cargo ships around, but as of twenty twenty-two, it's one of the largest container ships in the world. She's about thirteen hundred twelve feet long, with about two hundred one feet across, which gives her a carrying capacity of just under twenty-four thousand twenty-foot equivalent units. She's large enough and strong enough to hold on to twenty-four rows of side-by-side containers.
หอยก็ไม่อร่อยเลยพี่น้อง
Achieves a new feat.
น่าสมใจอยากเลย
This is from South Korea, built by the acclaimed Samsung Heavy Industries.
ไก่ไว้ถ่ายตอนทานตอนบ่ายแล้ว
Some of the best and most promising shipping vessels sailing on the surface of the ocean today. This is another massive shipping vessel that manages to reduce the carbon footprint of the industry as a whole because of the sheer carrying capacity.
ผักชีของเราแล้วเนี่ยเราใส่เอง
More containers on one ship means fewer small ships running out,
ช้อนไม่มี
the air and popping holes in the precious vessel.
ช้อนไม่มีส้มไม่มีไม่ได้เอามา
This vessel has a killer engine, a two-stroke Wärtsilä engine comprised of eleven cylinders, pumping out a whopping seventy thousand nine hundred fifty kilowatts of power, which allows her to hit a cruising speed of twenty-two point six knots, which if you were on land would be about twenty-six miles an hour. Because the Ever Ace is still so young, her bright green paint job is still intact. It is a true marvel to see her coming in and out of the port. Just imagine how long it takes to get all of those containers out of the five national carriers.
หิวกินก็ไม่ ทานก็ไม่ก็ไม่อร่อยพี่น้อง ต้อง
Right now, there are fourteen of these Q MAX ships in circulation.
เทศตามเทศนะพี่น้องมาทานข้าวกันนะจ๊ะพี่น้อง FC มีกล้วยแล้วนะพี่น้องวันนี้มีกล้วยแล้วบ้านนี้ชอบกินกล้วยซื้อกล้วยมาไว้ กับข้าวซื้อเข้ามานะพี่น้องมีต้มจับฉ่ายนะอันนี้ต้มจับฉ่ายนะพี่น้องอันนี้ต้มจับฉ่ายนะ ต้มจับฉ่ายพี่น้องต้มจับฉ่ายใส่ซื้อเข้ามาอ๋อต้มฉ่ายใส่กระดูกหมู อันนี้คือแกงเขียวหวานนะคะพี่น้อง ซื้อเข้ามาเหมือนกันไม่ทำเองหรอกแกงเขียวหวานใส่ไก่ ซื้อร้านพี่นีรู้จักกัน และอันนี้ก็ต้มขาหมูไม่ต้องใส่ไม่ต้องช้อนกลางหรอกพี่น้องทานหมดก็หมดเลยไม่เก็บเอาไว้ต้มขาหมูแต่ไม่มีมันนะพี่น้องเนี่ย มีแต่เนื้อเนื้อเลยนะพี่น้อง ผักเห็นมีผักก็เลยเออพี่น้องมาวางไว้ด้วยเลยในผักกาดหินนะนะชอบทานผักเหลือเกิน ทานกับอะไรก็ได้กับกับแกงเขียวหวานก็ได้นะพี่น้อง อืม เห็นมันงามๆเลยเออเออมาวางสักหน่อยหนึ่งให้พี่น้องเห็นนะ นี่มันมีอันที่ช้ำๆเลยนะเอาทางนี้ กล้วยครับพี่น้องกล้วยหอมทานทุกวันเลยกล้วยหอมซื้อมาพี่น้อง ถ้ามันสุกมากแล้วเอาแช่ตู้เย็นเลยนะพี่น้องมันก็จะไม่สุกเร็วนะอ่าทานได้หลายวันกล้วยหอมอ่ะ แล้วก็ทานข้าวกับข้าวไรเบอรี่นะคะมาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทานข้าวกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวชิมชิมต้มจับฉ่ายก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรเป็นจังได <laughs> เป็นอย่างไรอันนี้กระดูกหมูพี่น้องเขาต้มจับฉ่ายใส่กระดูกหมูนี่ โอ้โอนี่ นี่กระดูกหมูพี่น้อง ไม่อยากหยิบพี่น้องอะ ทำอย่างนี้นี่ ทานข้าวไรเบอรี่ อืมอร่อยอยู่นะพี่น้อง ใช้ได้อยู่ อืม ใช้ช้อนกลางนะพี่น้องมันไม่หมด แต่ว่าจะลองชิมให้นั่นดูนะพี่น้องเอ่อ วิดีโอนี่ก็แปลก อืม เป็นเครื่องใหม่นะพี่น้อง เออถ้าเราไม่เปิดไฟมันเนี่ยดับมืดไปเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห เผลอไม่ได้นะวิดีโอเครื่องนี้นี่ โทรศัพท์เครื่องใหม่อะ เล่นยากพี่น้อง มันชื่ออะไรนะรุ่นเนี้ยจะซื้อไอ้ ซื้อวีโวรุ่นใหม่พี่น้องโอ้โหมันแพงหมื่นกว่านะ ตังค์ไม่พออันนี้เจ็ดพันกว่าแปดพันเองพี่น้อง วันนี้ถ่ายวิดีโอไปก่อนนะ เออ อยากจะดับก็จะดับเลยนะพี่น้องหนูไม่เข้าใจเลยเนี่ย อืม ร้อนอากาศร้อน ใช้มือหยิบก่อนนะคะพี่น้องโทษภัยด้วยพี่น้อง ต้องใช้งี้เลยพี่น้องกระดูกหมูเนาะ โอ้ยถุงขยะอยู่ไหนไม่รู้นี่พี่น้องเอ้ย แค่กระดูกหมูเสร็จแล้วพี่น้อง หากระดาษเช็ดมือกันพี่น้องเอ้ย อ้าวถ่ายถ่ายไปดับเฉยเลยโอ้โห อะไรของมันวะ งงอะพี่น้อง ต้มยำขาหมูนี่ชิมดิ อืมใช้ได้อยู่พี่น้องอือหือเนื้อหมูดูสิเนี่ย โอ้โหพี่น้อง แต่เยอะนะพี่น้องใช้ได้อยู่นะต้มยำแกต้มยำขาหมู จะได้ทานร้อนจากเราอยู่นี่พี่น้องไม่ได้อุ่น เกิดอุ่นอากาศร้อนมากเลยพี่น้องเช้านี้ สิบโมงเองระอุเลย กรุงเทพนะถ้าฝนไม่ตกนะร้อนมากนะพี่น้อง ไม่ธรรมดา เนี่ยแกงเขียวหวานพี่น้องลองดูดิ ไปซื้อขนมจีน กินแกงเขียวหวานขนมจีนไม่มีพี่น้อง เดี๋ยวกลางวันก่อนนะพี่น้องไปซื้อนะ เอาชิมดูก่อน แกงเขียวหวานไก่ใส่ฝักนะลองลองลอง อืม อร่อยนะพี่น้องต้องกินกับขนมจีนนะเข้าวันเลยนะ อืมเดี๋ยวไม่ทานได้หมดพี่น้องแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาอุ่นใหม่นะ โอ้ร้อนพี่น้อง อากาศร้อนมากเลย น้องยังเสียงลากโต๊ะไหม <laughs> มันร้อนมันร้อน ร้อนอีหลีเด้พี่น้อง ว่าจะไปให้เด็กที่ร้านโทรศัพท์ที่มันทำให้เรานะให้ปรับแสงให้เราเวลาถ่ายวิดีโอ มันเป็นขาวดำมาพี่น้อง อืมนี่ขาหมูดูสิพี่น้องนี่ มันมันไม่กล้ากินนะกินหนังมันก็พอแล้วเนี่ยไม่มีหนังนะพี่น้องดิ หนังมันน่ากินนะเพราะว่ามันเป็นมันพี่น้อง เอาตรงมันมันออกเอาแต่หนังมันอยากทานหนังมันเนี่ย อันนี้มันลองดิ อืม บางคนชอบนะพี่น้องอันนี้แต่ไม่ทานอ่ะมันเป็นมันขาหมู ไม่ชอบทานมันนะพี่น้อง เอาออก ใส่อะไรใส่เห็ดเลยเห็ดนั่นเนี่ย ขาเห็ดขาไปยองนะพี่น้องเนี่ยขาเห็ดมันเนี่ย ใช่หมูนะเนี่ยขาเห็ด ใส่ขาเห็ดไปพี่น้องเห็ดไอเห็ดอันใหญ่อ่ะ อืม เขาเลยหั่นใส่เนี่ยมันเนื้อหมูเลยนะ นี่ขาหมูตรงข้อมันนะกินได้อย่างเงี้ย ก็ทานได้พี่น้องนี่ ต้องกระดูกตรงข้อมันนะอันเนี้ย เนี่ยวิดีโอมันเป็นยังไงพี่น้องไม่เข้าใจเลยเนี่ย เอออยู่มันกระดับเฉยเลยพี่น้อง อืม ไฟมันอ่ะ ถ่ายวิดีโอถ่ายถ่ายไปก็ดับเฉยโอ้ไม่เข้าใจเลย มันต้องถ่ายเครื่องนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่คือไม่คือน่ะดับอีกแล้ว โอ้โห ตายแล้วพี่น้องให้เป็นงี้วะ ต้องให้เด็กมันดูให้ละ โอ้ยตายแล้ว แล้วก็ลืมสังเกตนะพี่น้อง เออ งงเลยพี่น้องเอ้ย ว่าทำไมไอ้ภาพอันนั้นที่ที่ถ่ายที่ไปสนามบินภูมิเออทำไมมันเป็นขาวดำ เดี๋ยวต้องให้มันดูให้นะพี่น้องเวลาถ่ายวิดีโอถ่ายไปไฟมันก็ตัดก็ดับนะต้องให้มันตั้งให้เราไหมนะ ไม่คือแล้วเนี่ยพี่น้อง ทานไปกระบ่นไปด้วยนะพี่น้องเนาะ <laughs> ไม่เพิ่งรำคาญนะพี่น้อง <laughs> กับข้าวอร่อยนะพี่น้องใช้ได้อยู่นะ แต่ว่า ทานขาหมูหมดแล้วพี่น้อง เอาไว้หรอกแล้วมันเสียให้เกียรติอุ่นเขาทำแต่มันมืดละ สองอย่างนั้นเดี๋ยว อุ่นเอา เอาเครื่องนั้นถ่ายแล้วพี่น้องเอ้ยไม่คือเลยโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ work ไม่ work มันชื่ออะไรนะลืมชื่อมันในเครื่องเนี้ย ซื้อจากอังกฤษอังกฤษหน่อยนะลืม ของถูกพี่น้องไม่มีตังค์ซื้อ เจ็ดพันแปดพันกว่าบาทพี่น้อง ถ้าวีโวรุ่นใหม่อะรุ่นห้าศูนย์นะพี่น้องโอ้ น่ะ แจ่มพี่น้องเห็นเพื่อนซื้อซื้ออะ เร็วด้วยเน็ตเร็ว เล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ถามมาแล้ว มันบอกว่า หมื่น หมื่นเจ็ดนะพี่น้อง หมื่นเจ็ดกว่าโอ้โห รุ่นนี้ประมาณหมื่นแปดนะพี่น้อง อยากได้มากเลยพี่น้อง แต่ว่าเงินไม่พอถ้าไปซื้อ ไปซื้อโทรศัพท์หมดไม่มีเงินกินข้าวนะพี่น้อง <laughs> ก็เลยซื้อถูกๆมาก่อน <laughs> ไปวันหน้ามา เผื่อมีทางก็ไปถอยใหม่นะพี่น้องเนาะ ใช้แก้ขัดไปก่อน โอ้แกงเขียวหวานครับสุดยอดนะพี่น้องถ้ากินขนมจีนเนี่ยโอ้ยไปบอกใครเชียวเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ ยอดนะเนี่ย โอ้ยกี่นาทีมาดูพี่น้องเอ้ยวิดีโออันนี้ไม่ได้เรื่องเลย โอ้ ไม่คือไม่คือพี่น้อง ชนโต๊ะ อะไรของมันงงๆนะพี่น้อง วิดีโออันนี้ทำไมเป็นนี้ อยากกินผักเนี่ยอร่อยนะพี่น้องทาน <laughs> ทานข้าวแกงเขียวหวานเอาผักกาดหินมาทานเฉยเลยอืม อืม อืม ขมหน่อยๆพี่น้องชอบ อืมถ้าใส่ส้มตำเนาะ ทานส้มตำนี่สุดยอดเลยนะ อืม จัดเลยนะพี่น้องเนี่ย คนชอบทานผัก อ่าเห็นไหมมันไปแล้วพี่น้องเห็นไหมมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นสีนี่นี่ มันจะเป็นแบบนี้พี่น้องอะไรของมึงวะ งงกับมันนะพี่น้อง เออ ไปไปที่ร้านไม่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยให้มันทำให้ โอ้ไกลก็ไกลนะ มีสีที่มันแข็งนู่นน่ะ ไอโอถ่ายไปถ่ายไป เอ๊ะเราก็ว่าทำไม เราเพิ่งไปดูจากภาพอีวิดีโอที่โทรศัพท์เครื่องของน้อง อ๋อ เนี่ยเนี่ยพี่น้องเห็นไหมเนี่ย มันก็แสงก็จะดับไปนะพี่น้องอะไรของเขาวะ งงมากเลย โอ้ เนี่ยต้องไปถามมันให้มันตั้งเวลาให้นะ เครียดนะเนี่ย วิดีโอเป็นอย่างนี้ โยนทีมโขกเนาะเอ่ยพี่น้องเนาะ <laughs> เอาโยนทีมโขกเนาะ <laughs> ให้คนอีสานมาเราบอกโยนทีมโขกเลยที่โทรศัพท์บดีเนาะ นี่ผสมราคาเลยตั้งเจ็ดแปดพันพุ่นนะ มันถึกๆเด้อพี่น้อง เจ็ดพันแปดพันในต้องคอยจิ้มไฟมันโอ้ผีบ้าแล้ว อะไรของมึงวะ อะไรของมึงวะพูดไม่เพราะ <laughs>